สวัสดีครับ วันนี้มี สินค้า ที่เป็นหูฟัง wireless เป็นบลูทูธ wireless headset นะครับ มา unbox นะครับ มา unbox ก่อนนะครับ ส่วนการใช้งานเนี่ยจะ ลองใช้งานแล้วจะกลับมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าการใช้งานเป็นเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ เป็น HOCO นะครับ ดับเบิลยู สามสิบห้า นะครับเขาเคลมว่าใช้งานได้ สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ เป็น chipset wireless รุ่นใหม่ที่เป็น ห้าจุดสาม นะครับ สามารถที่จะ ใช้งานได้ สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ เป็น wireless chipset เวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของลำโพงเป็นลำโพงขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ให้เสียงดังฟังชัดนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กรัมนะครับ ระยะทำการอยู่ที่ สิบ เมตรนะครับ สามารถที่จะใช้ได้ ประมาณ สองร้อย ชั่วโมง สามารถใช้ได้ สองร้อย ชั่วโมงเหรอ สองร้อย ชั่วโมงนี่คืออะไร ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ชาร์จได้ สอง ชั่วโมงนะครับ หรือว่าอยู่ได้นาน สอง ชั่วโมง อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าภาพมันค่อนข้างจะคืนคลุมเครือ โอเค เรามาดูข้างในกันดีกว่า แกะกล่องกันเลยครับ นี่ยังไม่ได้แกะเลย สภาพกล่องก็โอเคนะครับ แต่มันถูก การขนส่งเนี่ยทำให้ยับเยิน มา สินค้ามา ที่ที่เป็นหูฟังเป็นกล่องลักษณะเนี้ยส่วนใหญ่จะยับเยินจากการขนส่ง การขนส่งบ้านเรา perfect ครับ อ่ะเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่าครับ เอา นี่ยังใหม่เอี่ยมเลย ผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลย นะครับ เรียวๆจริงๆกันเลยครับ แกะให้เห็นแกะให้ดูกันเลย ติดอยู่โอเค นะครับ โอเคออกมาแล้วครับ ตัวหูฟัง นะครับ มีสายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ เป็น Type C นะครับ ที่แถมมาให้มี สาย สามจุดห้า มิลลิเมตร แถมมาให้มี ใบ คิว ซี มาให้ มีคู่มือการใช้งานนะครับ คู่มือการใช้งาน ดับเบิลยู สามห้า บอกว่าปุ่มอะไรทำงานยังไงนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ใบรับประกันนะครับ ตัว สินค้า ตัวหูน่าจะหมุนได้ หนังค่อนข้างโอเคเลยนะ หนังนุ่มนิ่มดี เก็บงานได้ ก็โอเคนะครับ เก็บงานได้ละเอียดดี นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นหนัง ผมว่าอันนี้ใช้ไปนานๆจะมีปัญหา โอเค หูฟังใช้บิดเอานะครับ หูฟังใช้บิดเอาในลักษณะนี้ อ่า ดึงออกมาได้ โอเค คุณภาพของวัตถุดิบนี่พรีเมียมมากๆ โอเคเลย นะครับ สินค้า ก็ราคาไม่แพงนะครับ ระดับหลักร้อยไม่ถึงพัน โอเค อันนี้ มีปุ่มปรับโหมด อันนี้อยู่ด้านบนปรับโหมด เพิ่มเสียงลดเสียง นะครับ มี ต่อเข้ากับ สามจุดห้า มิลลิเมตรได้ แล้วก็ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C ได้ นะครับ โอเค ส่วนใหญ่ control ทั้งหมดจะอยู่ฝั่ง น่าจะฝั่งขวานะ ผมว่า อ่า นี่มีใส่ไอตัว เอส ดี card ได้อีกนะครับ สามารถที่จะโหลดเพลงลงใน เอส ดี card แล้วก็เสียบฟังได้เลย นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น control ในเรื่องของ การต่อการเปิดว่าการเปิดหูฟังป่ะ น่าจะใช่นะครับ อ่า ไฟเปิดแล้ว นะครับ วัตถุดิบค่อนข้างวัตถุวัสดุอุปกรณ์ในการประกอบในการผลิตค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ ใช้หน้า โอที่มีคุณภาพมากๆ อันนี้น่าจะเป็นไมโครโฟน น่าจะเป็น เอช ดี ไมโครโฟนนะครับ ตัวนี้ตัวนี้น่าจะเป็นไมโครโฟน ช่องสำหรับไมโครโฟน หรือตรงนี้ว่ะ อันนี้เป็นช่องไฟ แสดงสัญลักษณ์ว่ากำลังจะต่อบลูทูธนะครับเมื่อกี้เรากด อันนี้เราสามารถที่จะต่อเข้าโทรศัพท์ผ่าน ทางพอร์ต สามจุดห้า ได้ <coughs> โอเค สินค้าค่อนข้างโอเคเลยครับ ตัวลำโพง ลำโพงเป็นขนาด สี่สิบ นะครับมิลลิเมตรนะครับ หูเป็นลักษณะเรียวยาว เพราะฉะนั้นคนหู หูใหญ่น่าจะใช้ได้ค่อนข้างจะโอเค นะครับ ไม่ไม่ไม่นี่กันไป ไม่ไม่ไม่อึดอัดกันไป นะครับ ตัว ตัวนี้ก็สามารถยืดได้ค่อนข้างที่จะแข็งแรง นะครับเวลาเก็บก็เก็บใส่กลับเข้าไปแล้วก็เก็บหมุน นะครับ ไม่ให้เกะกะได้ โอเคนะครับ อันนี้ ในส่วนของการแกะกล่องเราประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะรีวิวในส่วนของคุณภาพเสียงมันเป็นยังไง การเชื่อมต่อเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวจะมีวิดีโอคลิปถัดๆไปเกี่ยวกับการรีวิว ตัว สินค้าตัวนี้นะครับ พร้อมทั้งกับ วิธีการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ โอเคครับ แล้วก็พบกันใหม่ นะครับ แนะนำเลยครับ สินค้าตัวนี้โอเคมากๆ